วินเรียกกิมหน่อย วิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยวินเรียกกิมหน่อย วินเรียกกิมหน่อย วินวินเรียกกิมหน่อย
วิว วิว
ปิว
วิววิววิว
ปิวเปล่าปิวเปล่า เรียกกิมก่อนเดี๋ยวพาไปกินนมเร็ว เรียกกิมก่อน เรียกกิม เรียกโอ้ ชนชน วินวินเรียกกิมหน่อย
ไปไป
วินวินเรียกกิมหน่อย
ยิ้ม ยิ้ม
เรียกใหม่เรียกใหม่แล้ว กิมอยู่ไหนนะ
ยิ้ม นะ
นะเอ๋ วินวินเอานี้เหรอ เรียกกิมก่อน
กิม
เรียกกิมก่อน
กิมกิมกิม กิม
อ่ะขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ
นี่
วินวิน กินได้เหรอได้ยังไง เก่งมาก วินวินเรียกกิมหน่อย
กิมกิม กิม
เรียกกิมหน่อย
กิม
<laughs> ต้องเอาไปทิ้งวินเล่นไม่ได้
เอ็น
เล่นไม่ได้
เอ็น
วินวิน กินนมเปล่า
กงกง
กงกง
ลูกลูก